โอ้เย่ โอ้ ได้อีกแล้วโอ้เป็นของโปรดเท่านั้นเลย ได้มื้อนี้เนาะเป็นของแซ่บๆเท่านั้นเลย สบายดีเบิดทุกคน มื้อนี้อากาศแบบ มืดตึกๆเนาะเพราะว่ามีมีหมอกกำลังขึ้นหั่นน่ะตอนมาตอนอยู่บ้านก็คือแต่สิมีแดดแฮงแต่ว่าเปลี่ยนหลังจากออกจากบ้านมาแล้วก็ฝนตกอยู่กลางทางเนาะตอนนี้เครื่องเปียกก็ เปียกหมดเนาะบ่ได้เอาเพยานมาก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้ต้อง <laughs> ต้องตากฝนมาเลยเนาะทุกคน จุดประสงค์ที่เปียมาให้ในมื้อนี้ก็เพื่อว่าจิมาใส่ กับดัก โตตูนเนาะตอนนี้ผลปลูกเฮาก็ออกมาหมดแล้วเนาะเพื่อว่าบ่ให้โตตูนหันมากินผลปลูกเฮาเนาะถ้าหากว่าเฮาบ่ใส่ในช่วงนี้ก็บ่ทันเนาะตอนนี้เอ้ยสาลีก็งามเนาะแบบ กำลังกำลังออกมาเนาะเปียก็บ่ทันมามีแต่พ่อแม่มามาใส่เนาะ ที่จริงก็ เปียก็เคยใส่กระดับตัวตูนให้ทุกคนได้ชมแล้วเนาะถ้าหากว่าผู้ใดได้ติดตามเปียก็อาจจะเคยเห็นเนาะปีไก่อยู่ไหเก่าเนาะตอนนั้นก็บ่แม่นสวนนี้เนาะมันสวนเขาเจ้าเกี่ยวข้าวหมดแล้วเนาะแต่ว่าสวนนี้ก็มันดีเนาะเป็นสวนที่แบบ จูดให้ใหม่ๆแล้วก็เห็นได้ง่ายเนาะเนื่องจากว่ามันอยู่แล้วก็บ่ได้อยู่มิดๆนะ <laughs> อยู่มิดๆมันบ่มีเสียงแต่ว่าแบบ มีดินถมออกมาละลายหั่นน่ะสาวอ่าเฮาอยู่ฝั่งลาวเนาะเบิ่งไปอยู่ฝั่งไทยก็ยังเห็นเนาะว่าตัวตูนนี้มันอยู่บ่อนใดหั่นน่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็แบบเฮานี่โอ้โซดบ่ดีเนาะเนื่องจากว่ามาถึกมือฝนตกเนาะที่จริงตอนเช้าก็บ่ตกแต่ว่ามา ฮอดอยู่กับทางเราก็ตกแต่ก็บ่เป็นหยังแนวใดก็ตั้งใจมาแล้วเปียก็ต้องต้องได้เฮ็ดเนาะต้องได้สู้ <laughs> ตากฝน <laughs> เมื่อกี้เฮาสิไปใส่กับดักตูนเนาะแต่ว่ากำลังไปยัง ซอกบ่เห็นบ่เห็นบ่อนอยู่เทื่อเนาะแต่ว่าฝนมันตกลงมาก่อนก็เลยว่าตอนนี้ก็เข้ามารี YouTube เนาะ YouTube ไทยนี่เนาะแต่ว่า ตอนนี้รู้สึกว่าหนาวแฮงเนาะเพราะว่าเปียก็ <laughs> ลืมเอากาแฟมา <laughs> ลืมเอากาแฟมาเนาะเบิ่งแม่ทางนอกนี่กำลังกำลังตกแฮงเนาะแบบแฮงแฮงขนาด ตอนนี้ก็ฝนเซาแล้วเนาะต่อไปเราก็มีแต่ว่าสิไปใส่กับเนาะแต่ว่าก่อนสิใส่ได้ก็เราต้องซอกบ่อนอยู่ก่อนเนาะ <laughs> โอ้โห เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นี่ อันนี้ อันนี้ใหม่ๆเนาะแบบอันนี้ยาเก่าแล้วแต่ว่า ตัวนี้ยาเก่าแล้วแต่ว่าอันนี้หากถมออกมาหลังหลังฝนตกเนาะก็คือเมื่อกี้ฝนตกแฮงเนาะแต่ว่าตัวนี้ใหม่ๆเนาะก็เลยว่าจิใส่อยู่บ่อนนี้ล้านหนึ่งเนาะ เจอฮูมันเนาะ คลิปนี้เปียจะบ่สาธิตให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะเพราะว่าอ่าเพราะว่าคลิปแล้วเปียก็ได้สาธิตแล้วเนาะวิธีสร้างแม่นหยังนี้ของเปียนี่คือการเมิดเนาะถ้าผู้ใดอยากรู้รายละเอียดก็กลับไป เอ่อย้อนหลังเบิ่งคืนก็ได้เนาะแต่ว่าคืออ่ามื้อนี้เนาะเหยื่อของเฮาตั้งแต่เหยื่อมันเนาะเหยื่อของเฮามันต้นก็มีแต่ว่าเปียอย่าเอาหนังพองมาใส่เบิ่งเนาะคือว่าปกติแล้วเอาหนังควายมาใส่เนาะ แต่ว่าอยู่บ้านท่านน่ะมันซอกยากบ่มีน้ำควายมีแต่ว่าเขาขายน้ำพองเป็นถุงหั้นนะก็เลยว่าอย่าเอาตัวนี้ลองใส่เบิ่งเพื่อว่าตัวตูนจิมักแฮงเนาะ <laughs> อุปกรณ์ในการขุดก็ต้องใส่ผ้าแล้วก็ต้องใส่แว็บเนาะฉะนั้นแต่ละเทื่อเปียไปใส่กับเทื่อใดเปียก็ต้องเอาผ้าเอาแว็บไปนำเนาะเพื่อว่าเวลา เฮาเอาผ้าขุดแล้วก็เอาแว็บเอาออกมันง่ายกว่าเนาะในขณะที่เฮาขุดเฮาจะเอามือจกบ่ได้เนาะคือดินแม่นหยังสิต้องเอาแว็บ อ่าเคลียร์ออกเนาะคันเฮาเอามือจกแล้วก็มันหันฮู้กินของเฮาเนาะแบบมันบ่ออกมาหั้นน่ะ ตอนนี้ก็น่าจะพอดีกับของเฮาแล้วเนาะ เวลาเฮาใส่น้ำพองหรือว่าเหยื่อของมันเนาะก็จะบ่เอามือของเฮาไปทึกเนาะ หลังจากเราใส่อยู่พี่แล้วก็เราก็ต้องเอาไปพาตัวนี้เนาะต้องเลื่อนเอาดินที่เราบ่ถือหั้นนะต้องไปเอาบ่อนอื่นก็คือว่าบ่ต้องเอามาหินใส่เนาะเลือกเอาแต่ดินคันมาหินใส่แล้วเวลาลั่นแล้วก็มันมักทึกมาหินแล้วก็อ่าตัวตูนก็บ่ได้หั้นนะ เราจะถม เพื่อบ่ให้เหล็กอันนี้เห็นเนาะ หลังจากเราเอาดินถมอยู่ในแล้วเราก็ต้องเอาไม้มาอัด ไม้แม่นหยังก็ได้เนาะแต่ว่าเปียคิดว่าตอนนี้ก็บ่มีกกข้าวบ่มีกกสาลีอิหยังเทื่อเปียคิดว่าต้องเลือกไม้เนาะมาอัดอยู่รูอยู่บ่อนนี้แล้วก็จิถมคือเก่าเนาะ บ่แม่นตักฟืนเด้อ <laughs> วิธีเราจิอัดก็คือเอาไม้ที่เราตัดมาเนาะจิใส่เทื่อละอันเทื่อละอันเนาะ ง่ายๆเลยจ้าง่ายก็บ่ง่ายเนาะ <laughs> ง่ายก็บ่ง่ายยากก็บ่ยาก นี่อันนี้คือเราเอาไม้อัดรูเนาะต่อไปเราก็มีแต่ถม ถมดินเนาะ อันนี้เราเอามือจับก็ได้เนาะบ่เป็นหยัง ถ้าอยู่ในแท้เราเอามือจับบ่ได้เนาะ เราอัดซ้ำใดซ้ำหนึ่งเพื่อให้มันขึ้นว่า บ่แม่นเรามาเฮ็ดเนาะ <laughs> โอเคแล้วทุกคนต่อไปเราก็ไป ซอก บ่อนอื่นเนาะที่เปียจิพาทุกคนไปในมื้อนี้ก็คือจิซอกขึ้นไปแนวนี้เนาะ ว้าว เปียก็เลือกยากเนาะเพราะว่าอยู่พี่นี้มีหลายอันแต่เปียคิดว่าจิใส่ล้านหนึ่งนี่เปียก็บ่ฮู้บ่อนอยู่มันแท้ๆเนาะว่าอยู่ไสฉะนั้นเปียในมื้อนี้ก็จิเลือกใส่สามลันในอยู่แถวๆนี้เนาะเปียจิใส่อยู่บ่อนนี้อันนึงอยู่หั้นอันนึงแล้วก็จิใส่อยู่เทิงอีกอันนึงเนาะเพราะว่ามันมีหลายบ่อนที่ ตัวตูนถมออกมาหั้นน่ะ อ่า เออเออ เถือหาเดียวแหละ เออมีจะมาเอ้ยยาถึงอะพังสักมาเยาเถอะ เอ้อ <coughs> เทน่าควาที่กาเล่มบอมาด้วยกันจีพ่อกันเนี่ยโอ้ย เขาถามเนาะว่ามาเฮ็ดหยังว่าสิ อ่าคือ น้องสาวเขาเจ้าเนาะอยู่ข้างๆเปียก็ว่า มาเซอร์ <laughs> มาเซอร์กับตัวตูน เขาว่าบ่เคยเห็นมันแน่บ่เคยเห็นจีไซแนวนี้จักเทื่อมันแน่ เจ้าฮือ มีจ้าจีมาเล่งเนี่ยเด็เนาะอายุยังว่าดอมปืนเนี่ยเนี่ย อันนี้จะเป็นลานสุดท้ายที่เฮาจีใส่ในมื้อนี้เนาะต่อไปเปียก็จีทาอ่าประมาณชั่วโมงนึงเราก็จิไปยามเบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใด <laughs> ปกติก็ถือไว้เนาะแต่ว่าบ่แน่ใจเพราะว่ามื้อนี้ก็ใส่น้ำพองเป็นหลักเนาะแล้วก็มีมันต้นด้วยบางอันเนาะ เฮาลุ้นนำกันเลยเนาะ ว่าสิถือบ่อันนี้เป็นร้านทำอิฐเลยเนาะที่เฮา จิ จิเบิ่งในมื้อนี้เนาะ ขอให้ถึกเด้อ เต้ง เต้งโอ้ บ่ถึกเนาะยังบ่ออกมา นี่เหยื่อของมันยังคือเก่าเนาะเดี๋ยวเปียสิปะไว้ให้พ่อแม่เบิ่งเนาะเปียแท้ก็บ่ทันมาเบิ่งแล้ว ต้องกลับไป เฮ็ดเวียกต่อเนาะเปียนะ พักได้แต่มื้อเดียว เฮาไปเบิ่งร้านต่อต่อไปเนาะจะได้ย่างขึ้นไปอยู่ทางบน <laughs> อยู่ภูเนาะเปียใส่ฮอดอยู่พูนเนาะ ใส่แต่เฉพาะให้สาลีของเปียเองเนาะ จ๊ะเอ๋ มือก็บ่ใส่ถุงมือเลยเนาะเอ๊ะอันนี้ก็คือแต่ว่าถือแล้วก็ดึงไปดึงมานะ โอ้โบราณ แต่ว่าเปียบ่ทันมาเบิ่งเนาะแล้วก็ พ่อแม่ก็อยู่ยังเทิงหั่นเขาเจ้าเฝ้าเฮ็ดเวียกแล้วก็อีแม่บอกว่าให้กูเลยเนาะแบบบ่มีเวลามาฮอดอยู่พี่อะนะ ลานแล้วมากินเนาะแต่ว่าบ่ซื้อเอ๊ะ <laughs> ตัวนี้ ตัวนี้ลานแล้วทึกแล้วนี่ โอ้ <laughs> นี่นี่นี่ <laughs> ว้าวตึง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  โอ้ใหญ่เติบเนาะ ตัวตูนก็โอ้ <laughs> กำลังจิกัด แล้วถือก่อนเฮ้ โอ้ได้แล้ว อันนี้น่าจะเป็นตัวเดียวกันเนาะน่าจะบ่ทึกแล้วแต่ว่าเราก็จะได้กูกลับเด้อ ได้แล้ว <laughs> อันนี้ก็ น่าจะเป็นตัวเดียวกันแต่ว่ามันถมออกมาหลายบอนแล้วก็เปียก็ได้ใส่หลายบอน สิบ่ทึกแล้วตัวนี้นะ เอ๊ะอันนี้ก็ลั่นเนาะ มากินตัวนี้แล้วแล้วก็ จำไปตัวนั้นน่ะหรือว่ามีสองตัว มันถมออกมานี่นะกู นี่ มันถมออกมาเนาะ นี่ลั่นแล้วแต่ว่าบ่ทึกเนาะเหยื่อของมันก็กินหมดแล้วก็เอาดินถมออกมามันสลัดแต่ว่าไปถืออยู่หลังนั้นเนาะเปียคิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกัน <laughs> เพราะว่ามันอยู่ไกลๆกันนั่นนะ <sighs> ดีใจ ดีใจแล้ว <laughs> เดี๋ยวเขาไปยังเธอตอนนะ ก่อนจะมาฮอดที่พี่ก็เหนื่อยมากเลยเนาะ แต่ว่ามีแรงอยู่ คิดว่าตัวตูนก็ อันนี้ คือแต่ถมออกมานี่เนาะ โอ้ <laughs> โอ้เย่ โอ้ ได้อีกแล้วโอ้อู้อันนี้ดึงใส่มาดึงแทนดึงมาโอ้ ได้แล้วนะทุกคนโอ้ย โอ้ โอ้เต็มเต็มหมดเนาะ โอ้ยใหญ่ใหญ่ โอ้ บ่ได้กินซีนตัวตนโดนโดนเนาะตั้งแต่ปีไก่ โอ้ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละเนาะต่อไปเขาก็กินยางลงไปตังนี้เนาะเพราะว่ายังมีสองสามล้านที่เขายังบ่ได้กู้เทื่อเนาะ ในขณะที่เรายังลงมาเนาะเปียก็ได้เจอเห็ดขน หรือว่าบางท้องถิ่นก็เอิ้นว่าเห็ดปวกเนาะนี่โอ้โห เป็นของโปรดเท่านั้นเลย <laughs> ในมื้อนี้เนาะเป็นของแซ่บๆเท่านั้นเลย อันนี้ก็เป็นอาหารอีกประเภทหนึ่งเนาะที่คนดอยมาซอกเก็บ ส่วนน่ะนะฤดูฝนส่วนเสียเนี่ยให้เนาะรายละเอียดแล้วมื้อหน้าเปียสิพาทุกคนไปซอกเก็บอีเทื่อหนึ่งเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ เห็นแล้วก็เก็บไปกินพร้อม <laughs> โอ้ยเปียแซ่บหลายเนาะ โอ้ยะเบิ่งแม่ยาวเทยาวมา กำลังพอดีเลยมันแข็งๆฮะนะแล้วก็บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะพอดี พอดีเสาเต็มโต๊ะโอ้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 ยตกแล้ว อืม ได้ซ้ำนี่เนาะถือว่าโอเคอยู่เฮ็ดอันนี้นี่ค่ะเวลาเราเอาไปเฮือนแล้วก็ ล้างดีๆ ตำแจ่วแบบเผ็ดๆแซ่บๆจำข้าวเหนียวโอ้ โอ้ยน้ำลายย่อยแล้วทุกคนแล้วก็ อีกอันหนึ่งเนาะเฮาห่อใส่ใบตองหอมๆก็โอ้ยซบกับข้าวเจ้าก็แซ่บหลายคือกันเนาะ <laughs> ไอ้ยะเฮาลนเบิ่งลงเบิ่ง อ้าย โอ้ยอีขอให้ถึกอีกเด้อ พระเจ้า โอ้บ่ถึกอันนี้เนาะ ยังบ่ออกมาแสดงว่าเปียจิป้าอยู่พี่อันนี้อยู่แคมทางเนาะให้พ่อกับแม่อย่าง เต้นแฮงเนาะตัวนี้จะเป็นร้านสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดสำหรับมื้อนี้เนาะ <laughs> ถมออกมา ซอกกลับเขาก็บ่เห็นเนาะเนี่ย โอ้ เบิ่งแม่ โอ้ โอ้ เอ้ย โอ้ เปียใส่กับแล้วก็แบบ แบบเอ่อยังแคบอยู่ก็เลยว่าเอามือจกแล้วก็ดึงออกเนาะฉะนั้นเวลาตอนเฮาตอนเปียเอามือจกเข้าแล้วน่าจะมีกลิ่นกลิ่นของเปียเองเนาะก็เลยว่ามันรู้สึกก็เลยถมออกมาเนาะตัวนี้บ่ถึก <laughs> ในการใส่กระดับตัวตูนของเฮาก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะมื้อนี้ก็ได้สองตัวนะคะ <laughs> ใส่ห้าหกล้านเนาะเออแปดล้านเนาะทั้งหมดนะได้แต่สองตัว <laughs> อ่าบางอันก็แบบถมออกมาเนาะบางอันก็ยังบ่ทันมากินเทื่อแต่ว่าเปียเชื่อว่ายังมีหลายๆโตเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วเนาะได้สองโตแล้วก็ สาลีของเฮาก็น่าจะอยู่ได้เนาะเพราะว่าสองตัวนี้ก็โอ้ยป้าเป็นปีก็กินได้หลายเนาะแต่ว่ายังมีประเภทหนูประเภทฮอกยังมากินน่ะแบบลบกินเลยขนาดเปียเห็นละหลายอันเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่มอมอตูบแล้วบ่ค่อยมีเนาะอยู่เทิงห้ามมีหลายคือสาลีใหญ่ซ้ำนี่เนาะใหญ่ซ้ำนี่แต่ว่า แต่ว่ายังลบกินบางอันนี่ลบออกแล้วก็กินแต่หากมันเนาะเปียสงสัยว่าหากมันจีหวานหรือว่าแนวใดประมาณนี้เนาะ การใช้กับดักตุ่นใช้วิธีนี้ก็ถือว่าอ่าใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าหากว่า เอฟ ซี ผู้ใดเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอ่ามีตัวตูนมากินผลปลูกเฮาก็ถ้าผู้ใดอยากใช้ก็ อ่าสามารถนำใช้ด้วยวิธีตัวนี้ได้เนาะคือถ้าผู้ใดมีมันต้นเหยื่อของมันใช้มันต้นก็ได้เนาะแต่ถ้าหากว่าคือคนในเมืองบ่บ่ได้ปลูกมันต้นเนาะแล้วก็ผู้ใดสะดวกเอาน้ำพองหรือว่าน้ำยาง แต่บางคนก็เอิ้นน้ำควายเนาะ <laughs> ตัวนั้นก็อ่าใส่ได้เนาะในมื้อนี้เปียก็ใส่ทั้งอ่าบางบางร้านก็ใส่ร้านตัวนี้เนาะใส่แต่เฉพาะน้ำพอง แล้วก็ร้านตัวนี้ใส่น้ำพองแดแล้วก็น้ำอ่าแล้วก็อ่าบ่แม่นน้ำยำเนาะ <laughs> มันต้นแดเนาะแบบซุกใส่สองอันเลยแต่ว่าได้ผลทั้งสองเนาะน้ำพองเปียก็ในการใส่กระดับก็เป็นทำอิฐสำหรับมื้อนี้เนาะแล้วก็บ่เคยเห็นผู้ใดใส่น้ำพองเนาะแต่ว่าน้ำยำแท้เปียก็เคยเห็นอยู่แต่ว่า อ่ามื้อนี้เปียก็ทดลองเนาะแต่ว่าโอเคอยู่เนาะถ้าทางผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามให้สาวเปียเด้อเปียขอลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย